ต่อมานะครับจะเป็นเมนูจัดตารางสอน ในการจัดตารางสอนเราจะสามารถเข้าไปได้ที่ปุ่มจัดตารางสอนตรงนี้นะครับ เมื่อกดขึ้นมานะครับ ส่วนแรกที่เราจะต้องไปทำเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการเพิ่ม วิชาเรียนนะครับ เข้าสู่ตารางสอนนะครับ สามารถเพิ่มได้โดยการกดปุ่มเพิ่มวิชา ที่สอนนะครับ ตรงนี้ เมื่อเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกปีการศึกษาภาคเรียนแล้วก็ระดับชั้นนะครับ เราทำการเลือก ชั้นปีนะครับที่เราต้องการ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกเลือกรายวิชาที่เราต้องการเพิ่มเข้าระบบนะครับ ในการจัดตารางสอน หรือกดปุ่มเพิ่มทั้งหมด ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเข้าระบบ ระบบก็จะดึงเอารายวิชาที่เราได้ทำการจัดการเรียนการสอน แล้วก็สร้างขึ้นมาเนี่ย ดึงมาไว้ใช้ในระบบนะครับ ตรงนี้ เขาก็จะมีรายวิชาขึ้นมาแบบนี้เลย กรณีเราเพิ่มผิดนะครับ เราสามารถยกเลิกได้โดยการ ติ๊กถูกนะครับ ในรายวิชาที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับ กดนำออกจากรายการ รายวิชาเหล่านั้นก็จะถูกนำออกจากรายวิชาที่จะจัดลงตารางสอนนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ในการตั้งค่าเนี่ยก็จะมีส่วนของชั่วโมงเรียนพิเศษนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น คาบเรียนที่ไม่ได้ถูกนับอยู่ใน หลักสูตรนะครับ อาจจะเป็นพวก พักกลางวันเรียนพิเศษ หรือว่าเลือกเสรีอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มได้โดยการ พิมพ์รายการลงไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มได้เลย ก็จะมีรายการ ชั่วโมงเรียนพิเศษเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นการเพิ่มห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนนี้จะอ้างอิงตามระบบนะครับ ก็คือเราสามารถเอามาอ้างอิงกับตัวรายวิชากับคาบเรียนที่คุณครูแต่ละท่านสอนได้นะครับ โดยเราสามารถกำหนดได้ว่า ห้องเรียนนี้สามารถเรียนรวมได้หรือไม่ได้นะครับ โดยการติ๊กถูกนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อห้องเรียนลงไปนะครับ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มนะครับ รายการห้องเรียนก็จะมาขึ้นในระบบนะครับ แล้วก็จะมีสถานะบอกว่า สามารถเรียนรวมได้หรือว่าไม่ได้นะครับ ในเมนูนี้ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นการตั้งค่าเวลาเรียนนะครับ ตรงตั้งค่าเวลาเรียนเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าคาบเรียนทั้งหมดของ รายวิชาที่คุณครูมีการจัดการตารางสอนไว้นะครับ เราก็สามารถกำหนดค่าของจำนวนคาบต่อวันได้ แล้วก็สามารถระบุว่าคาบเรียนที่ใช้ใน ปีการศึกษาเนี้ยจะมีกี่คาบเรียน แล้วก็มีช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ วิธีเพิ่มก็คือเราสามารถพิมพ์ รายการลงไปในช่อง คาบเรียนได้เลยนะครับ ว่าคาบแรกเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ เมื่อพิมพ์รายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดบันทึกข้อมูลนะครับ ทีนี้เราลองไปเลือกปีการศึกษา ภาคเรียนแล้วก็ระดับชั้นที่เราทำการเพิ่มข้อมูลไว้นะครับ เขาจะดึงเอาจำนวนคาบเรียนทั้งหมดนะครับ ที่เราเพิ่มไว้แสดงขึ้นมา จากนั้นนะครับเราจะดึงเอาวิชาเรียนที่เราต้องการนะครับ เพิ่มลงไปในคาบเรียนที่เราต้องการเพิ่มลงไปนะครับ โดยการคลิกที่รายการ รายวิชาที่เราต้องการนะครับ จากนั้นลากไปที่คาบเรียนที่เราต้องการเพิ่มลงไป แบบนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นให้เราตั้งค่าครูผู้สอนนะครับ ว่า รายวิชานี้ครูผู้สอนคือใครนะครับ เราก็ทำการเลือกได้เลย แล้วกดตกลงนะครับ แล้วก็จะเลือกห้องเรียนครับว่ารายวิชานี้เรียนที่ห้องไหนนะครับ แล้วกดปุ่มตกลงนะครับ ถ้ากรณีที่ระบบมีการ จัดรายวิชานี้กับคุณครูท่านนี้ไว้แล้วนะครับ ระบบก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าห้องเรียนที่ท่านเลือกไม่ว่างนะครับ เราก็จะต้องทำการเลือกห้องเรียนอื่นนะครับ ที่ไม่ตรงกับห้องเรียนเดิมที่เราเลือกไว้นะครับ อพอเพิ่มได้แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะมีรายการห้องเรียนแล้วก็ชื่อครูผู้สอนขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากวิชาอื่นลงได้เลย แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มชั่วโมงเรียนนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เป็นชั่วโมงเรียนพิเศษนะครับ อย่างเช่นพักกลางวันนะครับ มันจะมีรายการแสดงอยู่ด้านล่างครับ เราสามารถลากพักกลางวันมาวางไว้ในช่วงเวลาที่เรากำหนดได้เลยแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กรณีที่เราต้องการส่งออกตัวตารางสอนให้ออกมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ เราสามารถส่งออกได้โดยการกดปุ่ม ส่งออก Excel ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตารางสอนที่ส่งออกมาจากระบบที่เราทำการจัดไว้นะครับ กรณีเป็นตารางสอนของครูนะครับ เราสามารถคลิกที่แท็บด้านบนนะครับ ว่าเป็นแท็บตารางสอนของครูผู้สอนนะครับ จากนั้นเราทำการเลือกนะครับ ภาคเรียน ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือกครูผู้สอน ที่เราต้องการดูตารางสอนของคุณครูนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถ ส่งออกเป็น Excel ออกมาได้นะครับ โดยการกดปุ่มส่งออก Excel ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะทำการส่งออกตารางสอนของครูขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ Excel ในลักษณะนี้เลยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการยกเลิกนะครับ ในส่วนของรายวิชาที่เราจัดลงตารางสอนไปแล้วนะครับ เราสามารถยกเลิกได้โดยการคลิกที่รายวิชาที่เราต้องการยกเลิกนะครับ ในคาบเรียนที่เราต้องการ จากนั้นกดปุ่มนำออกจากตารางนะครับ รายวิชาก็จะถูกนำออกจากตารางสอนนะครับ กลับเข้าไปอยู่ใน ช่องข้อมูลนะครับ รายวิชาที่เราจะจัดลงตารางสอนนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็นำการ เอาตัวรายวิชาเนี่ยกลับมาลงในตารางสอนใหม่ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการจัดการในส่วนของ เมนูข้อมูลตารางสอนนะครับ แล้วก็การส่งออก Excel ต่างๆนะครับ